สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านยูรังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Nike นะครับ Killshot นะครับ ก็สีขาวล้วนนะครับ พื้นแกมนะครับ ตัวนี้ที่ร้านมีหลายสีนะครับ วัสดุข้างหน้าจะเป็นหนังนะครับ หนังนิ่มมากนะครับ ผสมด้วยหนังกลับนะครับ ด้านหลังมีโลโก้ Nike นะครับ ตัวนี้เป็นสกรีนนะครับ ไม่ใช่ด้ายปักนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจแบบไหนทักมาได้เลยนะครับ ก็สั่งไม่นานนะครับ บางรุ่นเบิกบริษัทนะครับ 5-7 วันนะครับ แต่ส่วนมากก็ 5 วันนะ เพราะว่าสินค้าพวกนี้อาจจะไม่มีขายทั่วไปนะครับ ก็ดูแบบอื่นได้ที่ LINE นะครับ @krn นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ก็ราคา resale นะครับ บางทีก็อาจจะลดลงมาได้นะครับ ก็ลองทักมาหาแอดมินดูนะครับ เดี๋ยวแอดมินเช็คให้นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ยังไงฝากร้านผมด้วยนะครับ ไม่ขายของปลอมนะครับ มือสองไม่มี ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ